สวัสดีนะคะกลับเข้ามาเจอกันกับกิฟอีกแล้วนะ วันนี้นะคะก็จะมาย้อมสีผมด้วยตนเองกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็วันนี้ยี่ห้อที่กิฟเลือกมาย้อมนะคะ ก็จะเป็น mise en scene นะคะรุ่นนี้ของเขาอะค่ะเขาออกเป็น2สีใหม่มา ก็คือเป็นสีที่มี jennie กับจีซูอยู่บนหน้ากล่องแบบนี้นะคะ แต่ในวันนี้นะคะ ทุกคนกิฟจะมาย้อมสีอันนี้เลยนะ ก็คือเป็นสี ash taupe grey นะซึ่งจริงๆของแบบยี่ห้อเนี้ยคือถ้าสมมติว่าเราไม่รู้ว่าผมที่เราได้มันจะออกมาเป็นยังไงข้างๆกล่องของเขาอย่างเงี้ยก็คือจะมี size chart บอกนะว่าแบบว่าผมก่อนย้อมเป็นประมาณนี้น่าจะได้สีอย่างนี้ออกมานะคะ แล้วก็ถ้าอ่อนกว่านี้มานิดนึงก็คือจะได้เป็นประมาณนี้นะคือเราสามารถเทียบ size chart สีตรงนี้ได้นะคะหรือไม่ก็ตรงหัวกล่องตรงนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นสีที่แบบว่าน่าจะทำออกมาได้ประมาณนี้นะคะสีผมกิฟตอนนี้นะคะ มันก็ออกเป็นเหมือนแบบน้ำตาลเข้มๆนิดนึงอ่ะแล้วก็คือโคนดำมากๆ ก่อนหน้านี้ใช้ของน่าจะเป็นของลิเซ่ย้อมไปอะค่ะสองสีผสมกัน แล้วก็พอหลังจากนั้นมันก็ fade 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 ได้เป็นประมาณนี้แล้วนะคะ ทุกคนสีที่เห็นก็อย่างนี้เลย อันนี้ก็คือจะใกล้หน่อยน้ำตาลเข้มๆนิดนึงแต่คือตรงโคนก็คือดำมากๆแล้วนะคะ แบบทั้งข้างในแหละ ข้างนอกเลยอย่างนี้ แล้วนี่นะคะแกก็ไปใส่ถุงมือกับผ้ากันเปื้อนที่เขามีให้ในกล่องมาแล้วเนาะ ต่อมาคือเราจะมาแบบว่าผสมน้ำยาตามคู่มือของเขาเลยนะเทสองซองเนี้ยค่ะ ลงในขวดอันนี้นะ ขวดที่2อันนี้นะคะ แล้วเราก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนฝานะคะ ก็คือใช้ฝาอันเดิมอย่างนี้ก่อนนะ เพราะเราต้องมาทำกันแบบว่าเขย่ามันนิดนึงนะ เวลาเขย่านะ คือไม่ใช่ให้เขย่าขึ้นลงนะคะ ให้เขย่าเป็นแบบประมาณอย่างเงี้ย20 ครั้ง หลังจากที่เราเขย่าเสร็จนะคะ ก็ให้เปลี่ยนมาเป็นฝาตัวนี้นะคะ ทุกคน ส่วนใหญ่วิธีที่กิฟทำนะคะ กิฟคือจะชอบย้อมจากด้านในผมออกมาก่อนอะไรเงี้ย แล้วค่อยมาทำแบบผม layer ด้านนอกนะคะ กิฟจะได้มั่นใจว่าแบบข้างในเนี้ยมันย้อมถึงจริงๆนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่อยากให้ทุกคนมีนะคะ ก็จะเป็นกิฟหนีบผมยังไงก็ได้เลยนะ มันหนีบผมช่อที่เรายังไม่ได้ทำไปก่อนเนาะ แล้วก็เราจะได้ทำ layer ข้างในได้ถึงจริงๆ กิฟก็คือจะทำผมช่อประมาณเท่านี้ก่อนนะคะ ที่อันนึงที่สำคัญมากๆนะคะ ก็จะเป็นตรงตัวแบบตรงโคนตรงนี้เนาะ ก็อย่าลืมย้อมให้ถึงตรงโคนด้านในตรงนี้ด้วยนะ แล้วถ้าด้านในของเราเนี่ยคือมันเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็ปล่อยผมช่ออื่นออกมา ถ้าอย่างใครที่เหมือนแบบมีลูกผมหรือแบบไรผมเยอะอะไรประมาณนี้ก็คืออย่าลืมย้อมให้โดนตรงช่วงตรงนี้ด้วยเหมือนกัน ค่อยๆเกี่ยวน้องเข้ามา อันนี้นะคะกิฟก็คือย้อมเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วสภาพที่ได้มันก็คือจะเป็นประมาณนี้เลยนะตามคู่มือนะคะให้ทิ้งน้ำยาไว้ประมาณ 20-30 นาทีแล้วก็ไปล้างพวกโฟมออกสระผมได้ตามปกติเลยแล้วในกล่องของเขาอะค่ะจะมีเป็นทรีทเมนต์อันนี้มาให้ด้วยก็คือใช้หลังจากที่เราใช้แชมพูของเราแล้วเราก็ใช้ทรีทเมนต์ตัวนี้ตามได้เลยนะเดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่าสีที่ได้จะเป็นยังไงจะได้ตามหน้ากล่องแบบนี้เลยหรือเปล่านะคะเดี๋ยวมารอดูกันค่ะแล้วอันนี้นะคะก็คือผลลัพธ์ที่ได้ของสี ash taupe gray เนาะสีที่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะสีที่ทุกคนเห็นตอนนี้คือกิฟรู้สึกว่าสำหรับส่วนตัวกิฟนะคือตรงปลายอ่ะมันจะมีความเข้มกว่ามันจะมีเหมือนแบบเป็นออกแบบดำดำดำแล้วก็คือหม่นเทาแล้วคือบางมุมอ่ะมันจะมีคล้ายๆแบบความหม่นเขียวแบบเล็กๆแต่คือหม่นเขียวอ่ะมันเห็นไม่ชัดแต่อย่างของกิฟอะคือตรงโคนของกิฟอะคือมันค่อนข้างสว่างกว่าตรงปลายเยอะมากๆเลยนะคะซึ่งตอนแรกจริงๆอ่ะกิฟคิดว่าแบบว่าสีมันจะเหมือนแบบเหมือนกันคือตรงปลายกับตรงโคนก็คือแค่เหมือนกันเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะผลลัพธ์ที่ได้นะไม่ว่าทุกคนจะย้อมสีอะไรก็ตามกิฟรู้สึกว่ามันขึ้นอยู่กับสภาพเส้นผมแล้วก็สีผมเดิมก่อนย้อมของเราด้วยว่ามันเป็นสีประมาณไหนนะคะบวกกับว่าก่อนหน้านี้เราเคยมีการกัดกันฟอกไหมคือสีผมก่อนย้อมของกิฟมันเป็นประมาณนี้นะคะก็คือโคนดำแล้วแบบตรงปลายมันจะมีความเป็นน้ำตาลทองเนี่ยผมกิฟนะคะก็คือไม่เคยกัดไม่เคยฟอกสีมาก่อนสีผมที่ได้มันก็คือจะเป็นประมาณแบบอย่างนี้เลยนะคะจริงๆตามคู่มือเขาอะเขาให้ทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาทีแต่คือรอบนี้กิฟทิ้งไว้เกือบประมาณแบบ 40-50 นาทีเลยแล้วกิฟก็ค่อยไปล้างออกวิธีการล้างผมออกของกิฟนะที่กิฟทำแบบตลอดเนี่ยก็คือจะเหมือนแบบเอาน้ำเปล่าราดทั่วหัวไปครั้งหนึ่งก่อนนะคะเหมือนราดหมาดๆอะคือล้างหมาดๆอย่างนั้นก่อนนะแล้วคือรอบ2อะก็คือค่อยใช้เหมือนแบบเป็นแชมพูปกติที่เราใช้ในการสระผมนะคะแล้วก็รอบ3ก็คือค่อยใช้เป็นตัวครีมนวดผมที่เขาให้มาเนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือขั้นตอนมันก็เหมือนเดิมเลยสมมติเรามีแบบทาพวก oil บำรุงผมหรืออะไรเงี้ยก็คือทำได้ปกติเลยนะคะรุ่นนี้ของเขาอะค่ะย้อมไปแล้วผมมันไม่เสียนะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้เลยกิฟก็มีไปม้วนผมต่อแบบอย่างนี้นะคะคือมันก็แบบม้วนได้ไม่มีปัญหาอะไรเนาะเวลาย้อมผมไม่ว่าจะย้อมของยี่ห้อไหนหรือสีไหนอะไรเงี้ยก็คือจะต้องหาดินสอเขียนคิ้วที่มันมีความสัมพันธ์กับแบบโคนผมนิดนึงอะเนาะแล้วอย่างในลุคนี้ของกิฟนะคะกิฟใช้เป็นตัวนี้นะของ Cosluxe เลยค่ะแล้วก็อันนี้เป็นของKate Eyebrow นะที่แบบมันค่อนข้างเข้ากันนะคะสีมันไปในโทนเดียวกันกับโคนผมดีกับอีกอันนึงที่กิฟรู้สึกว่าก็เข้าเหมือนกันนะคะก็จะเป็นอันนี้ของ Mille นะคะทุกคนแล้วก็ใช้กับมาสคาร่าอันนี้ก็ได้อีกเหมือนกันเนาะเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวกิฟจะเขียนไว้ให้ใน description box ข้างล่างนะคะถ้าใครมีคำถามอะไรสงสัยนะคะก็ถามมาได้นะคอมเมนต์ด้านล่างนะคะเดี๋ยวกิฟมาตอบให้นะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังย้อมผมสี ash taupe grey ของ mise en scene อยู่บ้างนะคะแล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะคะจะได้มาเจอกันในคลิปต่อๆไปเนาะไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
You've been waiting so long, I'm here to answer your call. I know that I should.